สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊คขวัญใจนะครับ มื้อนี้เฮามีเมนูเด็ดนะครับ เมนูโบราณ หากินยาก สมัยนี้บ่ค่อยมีนะครับพี่น้อง ตำเมี่ยง เป็นตาแซ่บนะครับ อันนี้คือเครื่องเคียง เครื่องเคียงก็แล้วแต่ไผมักนะครับ ผู้ลางคนก็เป็นอันบักยม ใบบักยม ผู้ลางคนก็เป็นอันอิหยังนะ กล้วยดิบ อันนี้ก็จะไม่มีใบมะยม มีอยู่แต่ว่าบ่กินนะครับ เนี่ย อยากกินไอ้หมู่บักเดื่อ หมู่อันนี้นะ หมู่บักเดื่อ หมู่กล้วยนี่นะ บัดนี้สิลองเบิ่งเด้อพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยอยู่ ป.3 กินล่าสุดตอนอยู่ ป.3 แล้วบ่ได้กินอีกเลยนะครับ ใส่มาลองเบิ่ง เอ้า สิคือบ่บัดนี้ บ่ได้กินโดนเนาะ เนี่ยพี่น้อง ใส่กับบักกล้วยดิบ ซอฟต์ๆ ซอฟต์ๆ นี่คือกินอันนี้ก่อนเลย โอ้ ขอเช็คไมค์ครู่หนึ่ง หัวแต่ได้มา หัวแต่ลองใส่นะครับ อันนี้คือเลเวลแรก ลองเลเวลต่อไปบักเดื่อบัดนี้ เชื่อไหมว่าอันเนี้ยกินครั้งแรกในชีวิต เพราะปกติเวลากินเมี่ยงแม่นบ่ เคยกินแต่กล้วยกับใบบักยม แต่ว่าอันเนี้ยเห็นเขากิน แล้วเฮาเองมันอยากลอง โอเค ปลอดภัย เนี่ยครับ ข้างในบักเดื่อสิเป็นประมาณนี้ อ่ะ ลองเบิ่ง ครั้งแรกที่ได้ลิ้มรสบักเดื่อ มะเดื่อคันว่าหน่วยสุกมันสิมีแมงหวี่อยู่ด้านใน ฝาดๆ เฟือนๆ ไม่ขม มันสิฝาดๆ เฟือนๆ แต่มันไม่ขม อร่อย พอกินอยู่พี่น้อง ถ้าเรียงลำดับ ยังให้อันนี้เป็นที่ 1 อยู่ อ๋อ ชื่นใจ อ่ะ บัดทีนี้มาลองเบิ่งเลเวลต่อไปพี่น้อง บักมี่ บักมี่เป็นอิหยังที่แบบบ่กล้าเสี่ยงที่สุด รสชาติงงๆ งงๆ พี่น้อง เหนียวพร้อม แนะนำไปกินสุกดีกว่านะครับพี่น้อง กินดิบบ่แนะนำ แต่ว่ารสชาติความแซ่บมันอยู่ที่เมี่ยง คันเมี่ยงเฮ็ดแซ่บ ทุกอย่างในนี้มันก็แซ่บ แต่ว่าชอบกล้วยอะ อันเนี้ย เฮาใส่เป็นกล้วยที่มันยังดิบอยู่ ที่ว่ากำลังบ่ม ที่ว่าถ้ากำลังบ่มหมายถึงจั่งใด ถ้าเราปล่อยจากดิบๆ ไว้ มันจะสุกเองจั่งซี้ นั่นแหละ ประมาณนั้น ไม่เอาแบบดิบเลยจั่งซี้ ถ้าดิบเลยก็สิฝาดลงมาอีก แต่อันนี้กำลังพอดี มันยังสิมีความแบบเฟื่อนๆ แล้วก็เป็นแบบสีหวานๆ มันๆ เอามาแจม โอเคอยู่ แอบเผ็ดนิดนึง สรุปแล้วที่มัก อันดับที่ 1 กล้วย อันดับที่ 2 บักเดื่อ กล้วยยังเป็นอันดับที่ 1 ในใจเสมอ ก็อีกอันหนึ่งเด้อ ถ้ามีใบบักยมเนาะ ก็สิเป็นใบบักยม มันแซ่บละมุนมากเลย อันนี้นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกว่า คันกินแล้วมีประโยชน์นะครับ บำรุงร่างกาย เลือดลมดีว่าซั่น แต่ว่าจักแม่นบ่ล่ะ แต่ว่ามันก็เป็นเครื่องปรุงสมุนไพรทั้งหมดเลยนะครับ มีแต่สมุนไพรพี่น้อง ในนี้สิมีเป็นพริก กระเทียม ต้นข่า กับต้นตะไคร้นะครับ มาซอยเป็นแบบแว่นๆ บางๆ นะครับ แล้วมาตำ แล้วก็เครื่องปรุงก็ใส่สองอย่างนะครับ มีแต่ชูรสกับปลาร้านะครับ สองอย่าง แต่ว่าถามว่าหลังจากที่กินเข้าไปอะ ความรู้สึกมันเป็นไง แซ่บ ความรู้สึกแรกเลย แซ่บ แต่ว่าความรู้สึกของร่างกายมันสิเป็นแบบว่าโล่งๆ มันเป็นโล่งๆ มันเป็นแบบว่าบ่หน่วงคือแต่ก่อน คือก่อนกินมันจะรู้สึกหน่วงใช่ไหม แต่พอกินเข้าไปแล้วมันสิรู้สึกแบบว่าโล่งๆ รู้สึกหายใจสะดวก แม่น มันเป็นเหมือนกับการแบบ ให้เลือดลมมันดีจั่งซี้นะ ภูมิปัญญาเนาะ คนสมัยก่อนสมัยเก่าเนาะ เพราะว่าสมุนไพรที่เอามาตำนี่ มีแต่สมุนไพรฤทธิ์ร้อนทั้งนั้นเลยเด้นี่ เนาะ ตรงเนี้ย ซิกเนเจอร์ ซิกเนเจอร์มันอยู่ตรงนี้ ผู้จั่งก็สิสงสัยว่ามันคือหยัง ปลาร้าต่อนพี่น้อง ฉีกออกเลย ซิกเนเจอร์ของเฮานี่ กินลงไปเบิดต่อน ถิ่มลงขยะบัดนี้ ก้างบ่สามารถเคี้ยวได้นะครับพี่น้อง ซิกเนเจอร์ ปลาร้านัวๆ เนี่ย นี่ นี่ นี่ตอนมัน แซ่บดูดนิ้วพุ้นละไว้ แซ่บ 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 เอ้า อีกคำส่งท้ายนะครับ ก่อนสิปิดคลิปพี่น้อง เสริมเข้าไปอีกจักหน่อย อ่ะ สุดยอด อร่อยนะครับ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้จะลงไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย